ในประวัติศาสตร์ของวงการ muaythai นะครับมีนักมวยชาวต่างชาติเนี่ยมาโลดแล่นอยู่ในสังเวียนผืนผ้าใบในเมืองไทยเนี่ยมากมายหลายคนนะครับไม่ว่าจะมาคว้าแชมป์ไม่ว่าจะมาเอาชนะนัก muaythai ต้นตำรับแท้ๆนะครับแต่ว่าคู่ล่าสุดนะครับเป็นนักมวยต่างชาติต่อยกันครับเป็นคู่เอกนะครับแล้วก็มีการเล่นได้เสียด้วยนะครับนั่นก็คือคู่ของ โดยสมัยก่อนนะครับก็ขอย้อนไปนะครับมีนักมวยชาวต่างชาติเนี่ยมาต่อยร่วมกับนัก muaythai เนี่ยทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับโด่งดังที่สุดก็รามอนเดกเกอร์นะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยก็มีอีกหลายๆคนนะครับนะอย่างจาริวบานนะที่โด่งดังอยู่แต่ว่าคู่ล่าสุดนะครับเป็นนักมวยต่างชาติต่อยกันครับเป็นคู่เอกนะครับแล้วก็มีการเล่นได้เสียด้วยนะครับนั่นก็คือคู่ของไมเคิลซาวาร์นะครับกับทางด้านโจเซฟโมนานะครับโอ้ถ้าผมพูดชื่อนี้เนี่ยคนอาจจะไม่คุ้นนะนั่นก็คือทางด้านไมเคิลเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับนักมวยจากประเทศไซปรัสนะครับจะเจอกับโจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับนักมวยจากสโลวาเกียครับโอ้โหคู่นี้เนี่ยจำได้ว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยเลทเปิดมาเนี่ยไมเคิลตอบมานัก19นะเรียกได้ว่าเบียดสุดๆเลยทีเดียวนะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับทั้งสองคนนี้หน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็จะบันทึกเอาไว้นะว่า มีฝรั่งต่อยกันเนาะแล้วก็คือเป็นคู่เอกด้วยนะครับไปดูทางด้านไมเคิลก่อนนะครับสำหรับไมเคิลซาวาสเนี่ยนะครับก็เป็นนักมวยจอมทรหดนะครับสุดแกร่งจากประเทศไซปรัสนะครับอาวุธหลักของเขาเนี่ยก็คือหมัดหนักศอกคมนะครับอาวุธอันตรายนะครับช่วงหลังๆเนี่ยก็คือไปโด่งดังในรายการของวันแชมเปี้ยนชิพนะครับแต่ทว่าก่อนที่เขาจะมาโลดแล่นในวงการ muaythai เนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเขาเป็นคนที่รักกีฬาการต่อสู้มากนะครับคุณพ่อของเขาเนี่ยก็เป็นนักสู้ในรูปแบบของคาราเต้ด้วยนะครับตอนแรกเนี่ยเขาก็เรียนพวกคาราเต้อะไรนี่แหละครับก็ดูเป็นศิลปะการต่อสู้แบบที่ว่าคืออาจจะโด่งดังนะครับในที่ไซปรัสเนี่ยนะฮะแต่ว่านะครับก็คือพอเขาเรียนไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าความท้าทายเนี่ยมันน้อยด้วยความที่เขามีเลือดเนื้อเชื้อไขนะของชาวสปาร์ตันนะฮะเพราะว่า ประเทศไซปรัสเนี่ยจะเป็นเกาะนะครับอยู่แถวทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับต่ำลงมาจากประเทศกรีซนะครับช่วงนั้นนี่ก็เรียกได้ว่ามีสายเลือดนะฮะของนักรบนะฮะชาวสปาร์ตันเนี่ยเต็มตัวเลยนะฮะก็เลยทำให้ว่าการที่เขาเรียนคาราเต้เนี่ยมันอาจจะไม่ถึงใจเขาจนกระทั่ง มีการเปลี่ยนสายนะมาเรียน muaythai นะครับตอนนั้นเนี่ยก็เรียน muaythai เริ่มต่อย muaythai ที่ ประเทศไซปรัสก่อนนะครับจนมีโอกาสได้ติดทีมชาติด้วยช่วงเป็นวัยรุ่นนะฮะก็ได้มีโอกาสมาต่อย ในเมืองไทยด้วยนะเป็นรายการมวยไทยสมัครเล่นนะครับของอิฟมาก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากนะครับแต่ว่าพอเขาเรียนจบมัธยมนะช่วงนั้นเนี่ยก็มีการชกเป็นในนามของระดับประเทศนะแต่ว่าค่าตัวมันน้อยครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่ไซปรัสเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีนักสู้เยอะนะ แต่ว่านักสู้เก่งๆแล้วก็การจัดอีเวนต์มวยเนี่ยคือไม่ค่อยมีนะครับทำให้ทางไมเคิลเนี่ยตัดสินใจนะครับเก็บข้าวของมาอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีนะครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยไมเคิลเพชรยินดีก็มีเสี่ยโบ๊ทเนี่ยแหละครับก็ช่วย ปลุกปั้นขึ้นมานะครับก็ต่อยไฟมันๆมากมายนะครับเป็นมวยที่หมัดฮุกซ้ายนะฮะหมัดฮุกซ้ายหน้าตัดลำตัวเนี่ยหนักมากนะครับใครโดนเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหมีหล่นกันหมดนะครับจนกระทั่งเขาก็ไปเติบโตในรายการวันแชมเปี้ยนชิพนะครับเกือบจะได้ต่อยกับรถถังจิตเมืองนนท์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็น่าเสียดายนะที่รถถังเนี่ยก็คือในเรื่องของระดับน้ำไม่ผ่านนะครับก็ทำให้เขาต้องปรับมาต่อยกับยอดมวย3พศนะครับพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์แต่ว่าก็คือโดนน็อกไปอย่างที่เราเห็นนะครับเพราะว่าการเตรียมตัวเนี่ยคือไม่ได้เตรียมตัวมาเจอกับมวยสูงยาวนะอย่างพันพยัคฆ์เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มามีโปรแกรมในวันที่3พฤศจิกายนนี้นะครับในการเจอกับโจเซฟโมนาหรือว่าโจเซฟจิตเมืองนนท์ไปดูทางด้านโจเซฟบ้างแล้วกันนะครับคนนี้เนี่ยก็โด่งดังมาตั้งแต่ช่วงเป็น100 ปอนด์เลยนะเรียกว่าเป็นประเภทยอดไอแอดของภาคตะวันออกเลยนะครับเพราะว่าโจเซฟเนี่ยแม้ว่าจะเป็นคนที่เกิดนะครับที่ประเทศสโลวาเกียนะเป็นฝรั่งเลยนะหน้าตาเนี่ยแกฝรั่งตาน้ำข้าวนะฮะสโลวาเกียเนี่ยก็เป็นประเทศที่อยู่ในทวีปยุโรปนะครับนะแต่ว่าก็เป็นประเทศที่แตกออกมาจากกลุ่มของโซเวียตเก่านะก็คือสหภาพโซเวียตนั่นเองนะครับก็มีทั้งช่วงนั้นก็มีทั้งเช็กโกสโลวาเกียนะมียูโกสลาเวียนะฮะแล้วก็มีการแตกออกมานะเป็นหลายๆประเทศก็สโลวาเกียเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแต่ถ้าว่าทางด้านโจเซฟเนี่ยนะครับก็มาเติบโตนะครับนะแล้วก็จริตจักร้านเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนไทยเลยนะครับนะตั้งแต่100 ปอนด์นะอย่างที่ผมบอกนะครับตอนนั้นเนี่ยสังกัดค่ายมวยเพชรรุ่งเรืองช่วงนั้นเนี่ยก็มีทั้งตะวันฉายนะก็จตุคามเพชรรุ่งเรืองโจเซฟเพชรรุ่งเรืองนะครับนะแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับโจเซฟเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นมวยที่จังหวะฝีมือดีมากการยืนมวยของเขานะการจรดมวยเนี่ยคือคนไทยเลยอะนะคนไทย 100% เลยแหละนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นมวยซ้ายนะตอนนั้นเนี่ยฉายาของเขาเนี่ยก็คือ ตะวันฉายแห่งสโลวาเกียเลยนะคือแข้งของเขาเนี่ยมันโป๊ะโป๊ะนะฮะคือแบบโอ้โหแม่นมากนะครับจนกระทั่งเขาเติบโตขึ้นมานะก็อาจจะมีเขาเรียกว่าติดนู่นติดนี่บ้างนะมีถึงขั้นว่าเคยหนีนะฮะหนีตาชั่งด้วยนะคือแบบขี้เกียจทำน้ำหนักอะนะฮะจนซ้อเอนะครับนะสุนทรีโลหะพืชเนี่ยเห็นว่าท่าไม่ดีแล้วนะเพราะว่าทางโจเซฟเนี่ยตอนนั้นก็เป็นโจเซฟพุ่มพันธุ์ม่วงนะก็เรียกว่าโด่งดังมีชื่อนะต่อยค่าตัวหลายหมื่นแล้วนะครับก็กลัวว่าจะเสียอนาคตนะเสียดายฝีมือนะที่อุตส่าห์สั่งสมกระดูกมาก็เลย ทำให้ซอเอเนี่ยก็ดึงเข้าสังกัดจิตเมืองนนท์ครับก็มาต่อยในรายการจิตเมืองนนท์อยู่หลายไฟท์เคยต่อยรายการ3ยกด้วยนะฮะก็เรียกได้ว่าเก่งทั้งในรูปแบบ3ยก5ยกนะแต่ว่าโจเซฟเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยเรียนรู้ muaythai แบบ traditional เลยนะฮะคือแบบเป็น muaythai ดั้งเดิมมาเลยขณะที่ไมเคิลเนี่ยอาจจะเคยติดนะสไตล์ของ muaythai ในต่างแดนนะก็คือการออกหมัดด้วยต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยดีคนละอย่างเก่งคนละแบบนะครับไมเคิลก็จะได้ลูกหนักนะครับนะมีหมัดหนักมีศอกคมอาวุธดุดันขณะที่ ทางด้านโจเซฟเนี่ยฝีมือครับโอ้โหเตะแข้งซ้ายนะครับนะแล้วก็ต่อยแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเข้าตากรรมการเข้าตาเซียนนะครับทีนี้ก็ดูครับว่าเพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับก็ยังไม่ทราบนะว่าผลการชกของคู่นี้จะเป็นอย่างไรแต่ผมเชื่อว่าน่าจะดุเดือดแน่นอนนะครับแล้วก็ต้องบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ไว้เลยครับว่ามีฝรั่งต่อยกันมีการเปิดเลทคู่ขี้มากและที่สำคัญนะครับต่อยในเวทีอันเก่าแก่ที่สุดในเมืองไทยอย่างเวทีมวยราชดำเนินและเป็นคู่เอกในศึกเพชรยินดีด้วยครับก็เดี๋ยวติดตามแล้วกันว่าใครแพ้ใครชนะนะครับแต่ว่าก็ขอบันทึกไว้ก่อนแล้วกันนะว่าคู่นี้เนี่ยเป็นฝรั่งคู่แรกที่ ต่อยกันแล้วเนี่ยโอ้โหสูสีได้เสียทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าใครแพ้ใครชนะเนี่ยยินดีกับผู้ชนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ด้วยละกันแต่เชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยต้องโด่งดังในวงการ muaythai ไปอีกนานแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นชื่อของไมเคิลหรือว่าจะเป็นโจเซฟครับแฟนมวยคิดว่าคู่นี้เนี่ยต่อยกันไปแล้วเนี่ยจะสนุกดุเดือดสมใจหรือไม่นะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้ก็แล้วกันนะครับวันนี้กุ้ยช่ายสายตรงนะครับก็ขอลาแฟนมวยทุกท่านไปก่อนแล้วครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าถูกใจมากๆคอมเมนต์ให้ด้วยแล้วกันนะครับฝากติดตามรายการของเรารวมไปถึงเพจมวยเด็ด789นะครับ ทางทุกช่องทางของทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok นะครับก็ฝากติดตามด้วยครับวันนี้กุ้ยช่ายสายตรงไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ